ปรากฏการณ์ของศาสตร์แห่งพลัง เหรียญพลัง B Energy พลังงานที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเอง จากแหล่งกำเนิดของพลังที่มีคุณค่าต่อสุขภาพและร่างกาย เหรียญพลัง B Energy ประกอบด้วยพลังงาน Negative Ion พลังงานอนุภาคประจุลบ มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยลดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยเพิ่มพลังงานและทำให้สุขภาพดีขึ้น Magnetic Energy พลังงานแม่เหล็กที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างร่างกายของคนเรา เช่น ระบบการหมุนเวียนของโลหิตดีขึ้น อาการนอนไม่หลับ อาการของโรคกระดูก ปวดหัว และทางการแพทย์สหรัฐอเมริกาชี้ชัดว่าเป็นวิธีได้ผล Far Infrared Ray พลังงาน Far Infrared Ray นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า รังสีนาโนอิเนติกสามารถเสริมสร้างการเจริญเติบโตและฟื้นฟูเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ด้วยคุณสมบัติและประโยชน์ของพลังงานดังกล่าว จึงก่อให้เกิดเหรียญพลัง B Energy ช่วยยืดอายุเซลล์ ช่วยให้ระบบไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น ช่วยให้ร่างกายเกิดเสถียรภาพเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ พิสูจน์ได้วันนี้ด้วยตัวคุณเอง
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก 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 เจ็ด เจ็ด สอง